สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Old Game Memories นะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นวันแรกและวันสุดท้ายกับเกม
今日も楽しい一日になるといいね。
ชาจา Tales of Erin ครับ ผมเลิกเล่นเกมนี้ไปหลายปีแล้ว ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ กับตอนที่ดาวน์โหลดเกมนี้กลับมาเล่นใหม่อะว่าเอ๊ะทำไมถึงเลิกเล่น จำไม่ได้เหมือนกันครับ ลืมเลย ลืมจริงๆ จนกระทั่งมา เล่นแล้วเพื่อฟื้นฟูความทรงจำมานะ
頑張って。
และนี่คือ ทำไมผมถึงเลิกเล่นเกมนี้ไปครับ มีออโต้อะไรให้เรียบร้อยเลยนะ อ่าฮะ นี่แล้วก็มีธาตุ ว่าธาตุไหนแพ้ธาตุไหนเนาะ แล้วก็นี่มี ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็แค่ turn based RPG พิมพ์นิยมธรรมดานะครับ
剣外の火、焼き払え。
ผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนแรกว่าเลิกเล่นไปทำไมแต่พอหลังๆมาเริ่มรู้แหละเพราะว่า
味わい。展開します。
เกมนี้ไม่มี
来なさいな。
คูณทรงคูณ2อะไรให้เลยครับ แล้วก็นี่ท่าเป็นท่าไม้ตายนะ เสียงดังมาก
もらった。そこ
โอ้โห
そこ。剣外の火、
แล้วพอหลังจากเคลียร์ด่านไปแล้วใช่ป่ะ
焼き払え。
ไม่มี ไอ้นี่ด้วยนะ ไม่มีริทหรือว่าไม่มีข้ามสกิปอะไรเลยสักนิดเดียวครับ คือ เป็นเกมที่กินเวลามาก โอ้ไหนๆก็ไหนๆละ
権限せよ、裁きの剣。腰ごと敵を投げ払え。
ครับ นั่นแหละครับ ท่าไม้ตายนะ
もらった。良い死に様である。
ครับ ได้การ์ดของน้องเข้ามาด้วยนะ เฮ้ย นี่เลย ถ้าเกิดได้ครบ 150 อันจะได้น้องเข้ามาเนาะ แต่รู้สึกว่าผมจะมีน้องเขาแล้วแหละ ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวนะ character list นี่เลย นี่ไง ผมได้น้องเข้ามาแล้ว ได้มานานแล้วด้วย <laughs> เฮ้อโอ้ย อย่าจามอ่ะ เออ อย่าจาม เออ อุ้ย อย่าจาม อย่าจาม อย่า ครับ นี่ก็เป็นอาวุธนะครับ ก็ไม่ได้หายากอะไร สามารถไป craft ได้ที่ช็อปนะ ผมก็ craft ซ้ำ โอ้ เฮ้ย อะไรเนี่ย ยังไม่ครบเลยนี่ เนี่ย ถ้าเกิดเกมนี้มีให้ ข้ามอ่ะ เอ๊ะ ฉันอ๋อ ถ้าเกิดเกมนี้มีให้ข้ามนะ โอ้ มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากอะ แต่พอดีว่าเกมนี้มันไม่มีให้ข้ามเลยอะ นั่น เพิ่งคราฟ ได้ของมาอีกอันหนึ่งครับ และนี่ดู ตอนที่ผมเลิกเล่นไปอะ
新しい強敵が出ています。
เพชรผมไม่ได้มีแค่นี้
気をつけてください。
น้องพูดเยอะไปนะ น้องพูดเยอะไปนะ โอ้ย ขอปิดเสียงน้องไปแล้วกันนะ ก็นี่ครับ นี่คือใบที่เมื่อกี้ได้มานะ นี่ของที่ได้ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ แค่เอา ไปตีบอสธรรมดา แล้วนี่ก็อีเวนต์เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ นี่คือของที่จะได้ ของพวกนี้ก็ไปเอาไปอัปเกรดตัวละครเนี่ยเต็ม อุ้ย ก็ไม่มีอะไร ผิดแปลกแตกต่างจากเกมอื่นเนาะ เพราะแต่ก็อย่างว่ามันเป็นเกมเก่าแล้วนะ นี่ก็พวกนี้ก็ไว้เพื่ออัปเกรดเป็น อัพขั้นตัวละครเนาะ อ้าว โอเค ได้ของมาเว้ยฮะ มีอะไรเนี่ย ไม่มีแล้ว ก็เท่าที่ดูก็คงมีแค่นี้เลยนะ ก็นี่มี side story ก็ให้มาสู้กับบอสพวกเนี้ย แต่พอดีผมเล่นไปแล้วไง เนี่ย มีแบบ easy hard แล้วก็ extremely นะ เดี๋ยวมาดูตัวละครกันหน่อย ผมเองก็จำไม่ได้ ผมจำได้ว่าผมเลิกเล่นไปตอนที่น้องคนนี้มา น้องคนนี้ก็คือไอ้หมอเนี่ย ที่กลายเป็นผู้หญิงอ่ะ ผมแบบ เอาแล้วไง ผมเจออย่างนี้ปุ๊บรับไม่ได้เลยบอกตรง รับไม่ได้จริงๆ แต่ว่างาน 2D เกมนี้ก็ดีนะ นี่มันไป cooperate กับเกมอื่นด้วย ผมลืมไปแล้วว่าเกมอะไร นี่แต่ผมก็มีแบบ อีกอันหนึ่งที่ผม อยากจะพูดเลยคือ นี่ครับ ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยครับ มีแค่มีอาวุธใหม่มา แล้วนอกนั้นเนี่ย ตู้เดิมเลย ผมเลิกไปเป็นหลายปีแล้วนะ ผมเลิกไปหลายปีมากแล้วอะ ตู้นี้ยังอยู่เลยอะ คือ แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอะครับ บอกตรง ไหนๆก็ไหนๆละกาจะปองกันไปเลย เดี๋ยวซิจะได้น้องเข้ามาไหม งานดี งานดี ตอนแรกผมไม่คิดว่าเกมนี้ยังอยู่นะ ดูที่เกลือ เกลือจัดๆเลย แต่ก็อย่างว่าไม่ว่ากัน โอเค ไอของพวกนี้คราฟได้หมดเลยนะเนี่ย ไม่แทบรู้สึกว่าจะไม่มีของหน้าตู้เลยนะ ไม่มีของหน้าตู้เลย แต่ว่าของหน้าตู้อะกับของคราฟแบบมันต่างกันไม่มากนะ แทบไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ นี่ถ้าเกิดกดไปจะได้รับไปพวกนี้ด้วย จ้า ไว้เพิ่มเลเวล ต้องรอ 16 ครั้งถึงจะได้น้องคนนี้มา และนี่เป็นตัวแบบว่า ไอเนี่ย Awakening อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าน้องพวกนี้ผม Awakening ไปหมดหรือยัง จำไม่ได้เลยเจ้า ไม่มีนะ หมด ตรงนี้ Upstar โอเค รับไปหมดแล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไอ้ Awakening อ๋อ นี่ไง Evolve Spirit ตรงนี้ อ้าว โอ้ ใช่ละ นี่คืออีกหนึ่งอันที่ผมเลิกเล่น เพราะว่า ไอ้ของเนี่ยมันติดเป็นแค่ อีเวนต์อย่างเดียวไง เฉพาะ อีเวนต์เท่านั้น นี่ โอ้โห จริงดิ นี่ผ่านมาหลายปีแล้วน้องคนนี้ยังไม่มีการ์ดอีกอะ เนี่ยยังไม่มี Soul Costume เลยอะ คือนี่ตั้งแต่ผมเริ่มเล่นเกมนี้มาตั้งหลายปีก่อนแล้วนะ วันแรกจนถึงวันเนี้ยน้องคนนี้ก็ยังไม่มี ไอ้นี่ Soul Costume เชื่อเลย บอกเลยว่า อึ้งมากจ้า เดี๋ยวนะ เฮ้ย มัน Awakening อยู่ตรงไหนแล้วนั่นลืมอ่ะ เดี๋ยว นี่มีให้เปลี่ยน นี่ก็เลือกท่า skill ท่าไม้ตายเนาะ ไม่มีอะไร อ้าว เฮ้ย ออกมาเลย เดี๋ยว ดูสิ เดี๋ยวลองดูน้องคนนี้สิ Enchant Character นี่มันแค่เพิ่ม อ๋อมันเต็มแล้วนี่หว่าโอเคไหนคงต้อง เอาตัว ไม่เก่งมา ตู้น้องคนนี้ก็เพิ่งผ่านไปเนาะเพิ่งผ่านไปจริงๆแล้วผมมีน้องคนนี้นานมากละหลายปีแล้ว หลายปีมาก แล้วมันก็เอามารีใหม่ แบบ ผมแบบพูดไม่ค่อยออกเลย นี่เพิ่มเข้าไป อย่างนี้เพื่อมาอัพพวกนี้เนาะ นี่อัพ skill ของตัวละคร passive skill อะไรเงี้ย คอสโมสแหม พูดอย่างกับเป็นเซนเซย่าโอ้คอสโมส นี่จะอัพขั้นต่อไปต้องผ่านในพวกนี้ไปให้ได้ก่อน อ้าวโอเคน้องคนนี้ มีโซแล้วแฮะ เยี่ยมเลยได้โชว์อัปเกรดให้ดู ปิ๊ง นี่คือของที่ต้องใช้เนาะในการโซอัปเกรดนะ ไม่มีไอ้นี่แฮะ ไม่เป็นไร อ้าวโอ้โหต้องได้คริสตัลของน้องมาด้วย และนี่ก็คือใช้พวกอาวุธพวกเนี้ย เอามาอัปเกรด เลเวลของโซของน้องเขาโอ้โห จัดไปเลย เราไม่สนอยู่แล้วครับ เราไม่สนอยู่เลยจ้า น้องเขาก็จะเก่งขึ้นเนาะนี่แหละประมาณนี้ ผมลืมไปแล้วว่าเอ๊ะ Awakening นี่เปล่านี่ไง Awakening อยู่นี่ โอเค เนี่ยจะใช้อันนี้ก็ได้เพื่อจะ Awakening แต่เดี๋ยวก่อน ผมหาตัวที่ผมมีหน่อยดีกว่า ไม่ใช่สิไม่ใช่น้องคนนี้ Awakening ไปแล้ว3ครั้ง ไหนๆไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไปเปิดตู้น้องเขาจนกว่าเราจะได้เขามาดีกว่า อ่าฮะโอ้โหเกลือ ดูซิก็ไม่มีอะไรมากครับ วิ่ง ก็ค่อนข้างแฟนซีนิดนึงนะเนี่ย ก็แค่นี้ละ แต่โคตรเกลือ เห็นไหมโคตรเกลือเลย โอ้โหแม่เจ้าจะเกลือไปไหนเนี่ย ไม่มี SSR เลย แม้แต่จะได้ตัว character มาสักอันหนึ่ง โอ้ เอ้า พอว่าจะได้ก็ได้มา2ตัวเลยแฮะ <laughs> เออ ดีดีดีแฮะดี เพราะว่าจะได้ก็ได้เลย ฮะ เอานิว โอ้ โอเคเลย นี่สงสัยมันเอา character ทั้งหมดเลยอ่ะ เพราะปกติแล้วน้องคนที่เราเพิ่งได้นิวมาเมื่อกี้ ไม่มีอยู่ในตู้นี้นะ มันเป็นตู้แบบ โอ้ เฮ้ย น้องคนนี้ไม่เคยเห็นแฮะ จำไม่ได้เลย สงสัยมาใหม่ อ่าฮะ โอ้ นี่น้องคนนี้เป็นพวกตัวหน้าตู้อะเนาะ เนี่ย หน้าตู้นี่ โอ้ นี่ โอ้ เอ้า ผมจำผิดแล้วเนี่ย จำผิดว่ะ ก็อย่างว่าครับ ไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่เล่นหลายปีแล้ว อ้าว จัดกันไป อ้าว ได้ตัวหน้าตู้ของ normal มาอีกอันหนึ่ง เฮ้ เดี๋ยวนะ ผมกดครบแล้วเหรอ น่าจะกดครบ 20 แล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ย เล่นในคอมนี่เล่นยากยาก โอ้ย แม่เจ้า อย่าสิ อย่าทำกับเราอย่างนี้ เอ้า ยังกดไม่ครบนี่หว่า อีก2ทีก็จะได้น้องเข้ามาเนาะ โอ้โห น้อง ทำไมพี่ได้แต่ตัวอื่น แต่น้องไม่โผล่มาให้พี่เลยวะ เฮ้ย นี่ก็ โอ้ เยี่ยม แต่ก็มีแล้วเนาะ ไม่เป็นไร กลับไป กลับมาเอาน้องเขา ปึ๊บ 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 ไปไป โอ้ย อย่าสิ อื้อ ได้น้องเขามาแล้ว 24 ครั้งเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้ นี่เป็นคอสตูมเนาะ ไอ้พวกนี้ก็เป็นแบบว่า เฮ้ย ชุดเดิมๆ อ้าว ต้องมีกิล ใช่ พวกของพวกนี้ ไอ้พวกนี้เป็น guild boss ต้องมีกิลก่อนถึงจะเข้าไปลุยกับพวกมันได้ ผมก็ขี้เกียจสมัครเข้ากิลแล้วอะเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อใช่ นี่กลับมาตรงนี้ แล้วเราจะมา เอ้า มันไอ้นี่ให้เลยนี่หว่า จำได้ไหมเมื่อกี้อ่ะ3นะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น4แล้ว นี่ก็เป็น5เรียบร้อยจ้า โอ้ Awakening ไปถึง10ได้เนาะ ผมลืมไปแล้วว่าวิธีเพิ่มดาวมัน อ๋อ ต้อง unlock Cosmos ให้อยู่ขั้น2ก่อน เข้าใจละ ต้อง unlock อันนี้ให้ได้ ไปขั้น2ก่อนถึงจะได้ ถึงจะมีสิทธิ์ได้ อัพดาวเนาะ เอาละไหน ดูซิ จัดไป มันน่าจะมี max ให้นะเนี่ย เพราะมันมี max level ไงอันเนี้ย กดไป ไม่พอแฮะ เนี่ย เต็ม มันน่าจะมี max ให้นะจริงๆแล้วเนี่ย อ้าว เฮ้ย ไม่พอ Sub Star Unlock Sub Star Sub All Star ก็คือ ไอ้พวกนี้ต้อง unlock ให้หมด น่าจะได้ เอ้ย เอา Confirm ปูม หืม เอ๊ะ แปลกจัง โอ้ แม็กซ์ 120 ก่อน โอ้ อ้าว โอเค ก็ได้จ้า แหม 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 หืม เลเวล 100 Ancient Character เลเวล 100 อ้าว หืม แล้วจะ Limit Break ยังไงนะเนี่ย ลืม ไม่มีโซคาร์ดด้วย เฮ้ย ลืมอ่ะ หรือว่าต้องอันนี้เพิ่มอีกอันนึง ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ไป120ยังไงเนี่ย เอาเถอะครับ เสียเวลาละ กดไป ได้ โอ้ ได้น้องคนนั้นมาอีกละ ไหนดูซิ Upgrade skill ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ Change อ๋อ นี่ไง อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนนะ ตัวนี้เพิ่งได้มา เดี๋ยวนะน้องสายธนู เขียวสายธนู อ๋อ นี่ โอ้ ตาบอด โอเค 3อ๋อ เว้ย เอ๊ะ หรือว่าเป็นอันนี้ หรือเป็นอันนี้ ไม่ใช่สิ Max level 100 จะไป 120 Activate Cosmos area to unlock โอเค ผมคงพลาดอะไรไปบางอย่าง ไม่เป็นไร จัดไปเลย เลเวล100เรียบร้อย โอเค ก็มา unlock Cosmos กัน เต็มไปเลย อ้าว ทำไมไม่ให้สักที อันนี้ต้องได้3ก่อนเหรอ โอเค ไปตรงนี้ นี่ต้องได้3ก่อนเหรอเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยว่าลืม ไม่ได้ฮะ ต้องได้3ก่อน ไม่ต้องได้5ก่อนไอ้นี่ ไม่ถึง อ้าว ไม่มีไอ้นี่แล้วด้วย โอ้เยี่ยม มันต้องได้อย่างนี้ดีครับ ผมเองก็ลืมไปแล้วด้วยสิ ลืมไปแล้วว่าทำยังไง ก็นะครับ ก็นี่แหละ เกมนี้ก็นะ ไม่มีอะไรให้ผมเล่นอีกแล้วอ่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยอะเกมนี้ เทียบกับเกมอื่นแล้ว คือผมว่าไปเล่นเกมอื่นดีกว่า <sighs> ก็นะครับ นี่แหละไม่มีอะไรมากแล้วเกมนี้ ก็คงจบไว้แค่นี้ คงไม่กลับมาเล่นเกมนี้อีกแล้ว ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ แล้วไว้ค่อยเจอกันในวิดีโอหน้านะ ถ้าเกิดชอบก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือว่ากดไลค์เนาะ ครับ สวัสดีครับ